เพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมครับว่าซีรีส์ skibidi toilet ในช่วงนี้เนี่ยเหตุการณ์ต่างๆมันเริ่มวุ่นวายมากขึ้น ทั้งหมดนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเดินทางกันมาจนถึง episode ที่ 63 กันแล้ว ซึ่งในขณะที่คลิปนี้ลงเนี่ยก็อาจจะเป็น episode ที่ 64 แล้วด้วยนะครับ แล้วในฐานะที่ผมเป็นคนทำคลิปเนี่ยหลายครั้งนะครับที่ผมรู้สึกว่าคอนเทนต์ในซีรีส์ skibidi toilet มันเยอะซะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับที่ออกมาเรื่อยๆ เทคโนโลยี เนื้อเรื่องที่ซับซ้อน อุปกรณ์เจ๋งๆ เพียบ ผมเลยรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาเรียบเรียงข้อมูลของ Skibidi Toilet Series กันใหม่หมดเลย ซึ่งก็น่าจะใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับสำหรับสงครามของพวกโถส้วมนี้ และด้วยความที่มันเนี่ยเป็นสงคราม แน่นอนว่าจะต้องมีไทม์ไลน์ที่ซับซ้อน มีตัวละครที่ต้องตาย มีวีรกรรมแล้วก็ฉากต่อสู้เท่ๆเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งฉากต่อสู้พวกนี้เนี่ยถือเป็นเสน่ห์ของหนังสงครามเลยก็ว่าได้ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามีสงครามสงครามหนึ่งครับที่ในตอนนี้เนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลย สงครามนั้นก็คือสงครามที่เกิดขึ้นใน Dark Zone ในเกมที่มีชื่อว่า Arena Breakout เกม FPS เชิงกลยุทธ์ระดับ Next Gen บนมือถือที่มีสโลแกนว่า Shoot and Loot หรือว่ายิงแล้วก็ปล้น ในโลกที่ทรัพยากรและของมีค่ามีอยู่จำกัด การต่อสู้เพื่อแย่งชิงทรัพยากรเหล่านั้นจึงเกิดขึ้น
Break out. Take it all.
Dark Zone สถานที่ที่อันตราย ไร้กฎหมาย แต่มีทรัพยากรที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และไม่แปลกเลยที่จะมีคนคอยเข้าไปใน Dark Zone เพื่อเสี่ยงชีวิตนำทรัพยากรและของมีค่ากลับมาทำให้พวกเขานั้นได้ใช้ชีวิตต่อไป และสิ่งนี้นี่เองครับที่ทำให้ภายใน Dark Zone เนี่ยจะมีการสู้รบแล้วก็สงครามเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
You fail, you lose everything.
Arena Breakout นะครับเป็น FPS แนว Extraction Loot Shooter ที่เราเนี่ยจะต้องใช้กลยุทธ์แล้วก็วิธีการต่างๆ เพื่อให้ภารกิจที่เรารับมานั้นลุล่วง และเพื่อให้เรานั้นยังคงมีชีวิตรอดกลับไปในสถานการณ์สงครามที่เหมือนจริงมากๆ ซึ่งถือว่าเป็นเกม FPS บนมือถือที่สมจริงแล้วก็น่าตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับในการทำภารกิจแต่ละครั้งในเขต Dark Zone เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีอันตรายมากมายเลย ทั้งจากตัวละคร NPC แล้วก็จากผู้เล่นด้วยกันเอง ถึงแม้ว่าความสามารถในการยิงแล้วก็อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาเนี่ยจะดีกว่าศัตรู แต่หลาย ๆ ครั้งนะครับการตัดสินใจทำอะไรโดยที่ไม่วางแผน อาจจะส่งผลให้เรานั้นสูญเสียทุกอย่างให้กับ Dark Zone เลย ดังนั้นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการเอาชนะอันตรายเหล่านี้นะครับอาจจะไม่ใช่การพึ่งพาเพียงแค่ความสามารถในการยิง หรือว่าอุปกรณ์ในทุก ๆ ครั้ง การเอาชีวิตรอดใน Dark Zone ของเกม Arena Breakout นั้นจะมีรูปแบบการเล่นที่อิสระ แล้วก็หลากหลายวิธี เพื่อให้ภารกิจที่เราได้รับมานั้นผ่านลุล่วง ซึ่งวิธีที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดนะครับก็คือการบุกไปยิงแบบซึ่งหน้า แต่นั่นก็ไม่ใช่วิธีเดียวนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเอาชนะเหตุการณ์ทั้งหมดได้ ในบางสถานการณ์นะครับการลอบสังหารศัตรูอย่างใจเย็น อาจจะเป็นวิธีที่ทำให้เราเนี่ยเอาชนะศัตรูโดยสูญเสียทรัพยากรและเสี่ยงตายน้อยกว่าก็เป็นได้ และในบางภารกิจนะครับเราก็อาจจะเอาชนะมันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องยิงปืนเลยสักนัดเดียว แต่ไม่ว่าเราจะชอบวิธีไหนนะครับการเตรียมตัวเพื่อที่จะต่อสู้แล้วก็ตอบโต้ศัตรูในแต่ละสถานการณ์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราควรที่จะคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลายิ่งใน Dark Zone ที่ทุกๆอย่างนั้นล้วนเป็นอันตราย การตัดสินใจพลาดหรือว่าความประมาทเพียงนิดเดียวเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อชีวิตเราได้เลย และอย่างที่บอกไปนะครับด้วยความสมจริงขนาดนี้ บวกกับสถานการณ์ใน Dark Zone ที่ตึงเครียด แถมภารกิจที่เราได้รับมาเนี่ยก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้เลย ว่าสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นยังไง เราจะได้เจอกับอันตรายอะไรบ้าง ดังนั้นการเตรียมการก่อนเข้าไปใน Dark Zone นะครับถือเป็นเรื่องจำเป็นมากๆเลย เพราะเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างอุปกรณ์แต่งปืนก็อาจจะมีผลชี้เป็นชี้ตายให้กับเราในสถานการณ์บางอย่างได้เลย ซึ่งในเกม Arena Breakout นะครับเราจะสามารถแต่งปืนผสมแล้วก็จับคู่ mod อาวุธต่างๆที่มีให้เลือกกว่า 700 รายการ แถมยังใส่อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยได้มากกว่า 10 จุดอีกด้วยทำให้ปืนที่เราแต่งมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปืนที่ทำมาเพื่อเราโดยเฉพาะนะครับผสมผสานกับความสามารถของเจ้าของปืนแล้วเนี่ยก็จะยิ่งทำให้การไฟท์ของเรานั้นมีประสิทธิภาพโดดเด่นจนยากที่จะไปซ้ำกับคนอื่นเลย และทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เราสามารถใช้งานปืนได้มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์มากที่สุด และเมื่อเราพูดถึงความสมจริงนะครับนอกจากภาพที่สวยสมจริงแล้วใน Arena Breakout เนี่ยก็จะมีปัจจัยอีกหลายอย่างเลย ที่ทำให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องนึกถึงมันอยู่ตลอดเวลา เช่นการรักษาบาดแผลที่เมื่อเรานั้นบาดเจ็บจากการทำภารกิจใน Dark Zone ผลกระทบของบาดแผลและความรุนแรงนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป เมื่อเราโดนโจมตีไปยังจุดที่ไม่ค่อยสำคัญในร่างกายมาก สิ่งที่เราต้องการเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ยาแก้ปวด แต่ในบางครั้งเราอาจจะต้องการอุปกรณ์ผ่าตัดเพื่อที่จะทำให้อาการบาดเจ็บบางอย่างนั้นหายไป และถึงแม้ว่าเราจะกลับมาที่ฐานทัพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าหากเราไม่ได้รักษาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะไปเริ่มภารกิจใหม่เนี่ยอาการเจ็บนั้นก็อาจจะยังอยู่กับเราต่อไป เป็นยังไงครับ เพียงแค่เรื่องของการโดนยิงเพียงอย่างเดียว ก็ทำให้เราลุ้นได้ถึงขนาดนี้ และแน่นอนครับว่ายังมีระบบที่น่าสนใจต่างๆ อยู่ในเกม Arena Breakout อีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการเติมกระสุนในแมกกาซีนที่ว่างเปล่า และนำแมกกาซีนนั้นไปไว้ในจุดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนกระสุนได้รวดเร็วขึ้น เรื่องพวกนี้นี่เองครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันคือเสน่ห์ของเกม Arena Breakout สิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างจากเกม FPS ทั่วไป ความสมจริงแต่ละอย่างนั้นอาจจะส่งผลกับการต่อสู้ในแต่ละครั้ง ซึ่งถือว่าเดิมพันด้วยชีวิตและทุกอย่างในตัวเราเลย หากว่าเราเนี่ยรอดกลับมาได้นะครับทุกๆอย่างก็จะเป็นของเรา แต่ถ้าหากเราทำไม่สำเร็จเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรานำติดตัวมาด้วย หรือสิ่งที่เราได้มาจาก Dark Zone ก็จะสูญสลายไปทั้งหมด และในตอนนี้นะครับเกม Arena Breakout ก็ได้เปิดให้เล่นแล้วบนอุปกรณ์พกพา ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android และ iOS เพื่อนๆจะได้ลองใช้ทักษะในการยิง วางแผน และใช้ไหวพริบใน Dark Zone สัมผัสประสบการณ์ในเขตสงครามที่ทุกคนก็ต่างพยายามเพื่อให้ตัวเองนั้นมีชีวิตรอด ดาวน์โหลดเกม Arena Breakout ได้ที่ลิงก์ที่ description หรือว่าคอมเมนต์ปักหมุด แล้วมาบุก Dark Zone ไปพร้อมกัน ยังไงก็ต้องขอบคุณ Arena Breakout นะครับที่สนับสนุนวิดีโอดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน กลับมาที่สงครามโถส้วมสุดวุ่นวายของเรานะครับก็อย่างที่บอกไปเลยว่าคอนเทนต์ของซีรีส์นี้เนี่ยมันเยอะจนคนทำคลิปอย่างผมเนี่ยปวดหัวเลยทีเดียว ดังนั้นในคลิปนี้นะครับเราจะเริ่มจากการแบ่งเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์ Skibidi Toilet นั้นออกเป็นยุคต่างๆทั้งหมด 10 ยุคด้วยกันตั้งแต่ episode ที่ 1 ถึง episode ที่ 63 เลย โดยเกณฑ์ในการแบ่งยุคนี้นะครับก็จะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของตัวละคร วิทยาการต่างๆ รวมถึงจุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายของตัวละครในแต่ละฝ่ายนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยยุคบางยุคก็ยังไม่ได้จบลงเลยและไทม์ไลน์ของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงซ้อนกับยุคอื่นๆอีกด้วยก่อนจะไปที่ยุคแรกนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง boschoo เอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ที่ก็ไม่ใช่ว่าจะมาให้เพื่อนๆเห็นบ่อยๆนะครับเอาละครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ 10 ยุคสงคราม skibidi toilet ยุคที่ 1 skibiditoilet ปรากฏตัว ยุคนี้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วว่าเหตุการณ์หลักๆที่เกิดขึ้นก็คือการปรากฏตัวของเหล่า skibiditoilet ที่จะมีหัวของมนุษย์นั้นโผล่มาจากโถส้วมประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโถส้วมธรรมดาหรือโถฉี่ของผู้ชาย ยุคนี้นะครับถือเป็นยุคที่สั้นที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะมีความยาวเพียงแค่2 episode เท่านั้น แล้วทั้ง2 episode นี้นะครับก็เน้นไปที่การปรากฏตัวของตัวละครฝ่าย skibiditoilet อย่างเดียวเลย โดยที่ไม่มีฉากการต่อสู้ หรือว่าอะไรที่บ่งบอกได้ว่าคลิปวิดีโอเหล่านี้เป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับสงคราม โดยพฤติกรรมของตัวละครเหล่านี้นะครับจะเป็นเพียงแค่การโผล่มาเพื่อร้องเพลง แล้วก็มีเพียง episode แรกเท่านั้นนะครับที่ตัวละครฝ่าย skibiditoilet เนี่ยพุ่งเข้าหากล้องทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยไม่ได้คิดว่าพวกมันนั้นจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์หรือเปล่า จนมาในยุคที่ 2 skibiditoilet เป็นภัยต่อมนุษยชาติ ยุคนี้นะครับจะเป็นยุคที่ตัวละครฝ่าย skibiditoilet เนี่ยเริ่มทำร้ายมนุษย์ แต่การที่ชื่อยุคมันดูโหดร้ายซะเหลือเกินนะครับ อย่าง skibiditoilet เป็นภัยต่อมนุษยชาติเนี่ยก็เพราะว่าการทำร้ายมนุษย์ของพวก skibiditoilet มันเกิดขึ้นที่ใจกลางเมืองต่อหน้ามนุษย์คนอื่นหลายคนเลย สิ่งนี้นะครับแปลว่าพวกมันเนี่ยไม่ได้สนใจเลยว่ามนุษย์จะรู้สึกยังไง หรือว่าจะโกรธเกลียดมันแค่ไหน มันทำร้ายมนุษย์เพราะมันต้องการที่จะทำร้าย และการกระทำแบบนี้นี่เองครับถือว่าเป็นการประกาศสงครามกับมนุษยชาติ ซึ่งในยุคที่ skibiditoilet นั้นเป็นภัยต่อมนุษยชาติเนี่ยก็กินเวลาประมาณ6 episode ด้วยกันที่เราจะได้เห็นว่าพวก skibiditoilet นั้นประกาศความน่ากลัวของตัวเอง แล้วคอยทำร้ายมนุษย์อยู่ตลอดในช่วงเวลา 6 episode นี้ จนมาใน episode ที่ 7 นะครับที่เราจะได้เห็นใครสักคนหนึ่งกำจัดโถส้วมตัวแรกได้สำเร็จ โดยที่เรานั้นก็ยังไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร ยุคที่ 3 Cameraman ฝ่ายต่อต้าน skibiditoilet ที่เริ่มต้นจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็น episode ที่ 9 นะครับที่เราจะได้เห็นตัวละครฝ่าย Cameraman ใช้สเปรย์สีแดงพ่นสัญลักษณ์ของฝ่าย Cameraman นั้นลงไปบนรูปของ skibiditoilet ตัวแรกที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของเหล่า skibiditoilet ซึ่งการพ่นสเปรย์ทับไปบนรูปหรือว่าสัญลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยถือเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามและไม่ให้เกียรติสัญลักษณ์หรือว่าผู้คนที่เกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์นั้นนะครับดังนั้น episode นี้เราจึงรู้ได้เลยครับว่าฝ่าย Cameraman เนี่ยจะต้องอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพวก skibiditoilet อย่างแน่นอน ซึ่งจริงๆ แล้วนะครับก่อนหน้านี้เราก็อาจจะยังมีโอกาสได้เห็น Cameraman กันมาบ้างใน episode ที่ 8 ที่พวกเขานั้นเดินขบวนเข้าหาฝ่าย skibiditoilet รวมถึง episode ที่ 7 นะครับเราก็จะได้เห็นเงาของเขา แต่ในช่วงนั้นเนี่ยเราจะยังไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่าพวก Cameraman นั้นเป็นใครและอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ ยุคของ Cameraman ที่เป็นฝ่ายต่อต้าน skibiditoilet นั้น ค่อนข้างที่จะยาวนานมากๆเลยนะครับ จริงๆก็เรียกได้ว่ายาวจนถึง episode ปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยพวกเขานั้นก็ยังคงต่อต้าน skibidi toilet อยู่ตั้งแต่ episode ที่ 9 เป็นต้นมา เราก็จะได้เห็นฝ่าย Cameraman นั้นสู้กับฝ่าย skibiditoilet มาโดยตลอด ผลัดกันแสดงความสามารถ ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ ซึ่งในระหว่างนี้นะครับเราก็จะได้เห็นตัวละครใหม่ๆโผล่มาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวละครของฝ่าย skibiditoilet ที่ใหญ่เอาใหญ่เอา จนในตอนแรกเนี่ยเราก็แอบคิดว่าพระเอกของเรื่องนี้อาจจะเป็นพวก skibiditoilet หรือเปล่า การต่อสู้ของพวกเขานะครับก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนถึง episode ที่ 19 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ นั่นก็คือยุคการต่อสู้ของยักษ์ ในยุคการต่อสู้ของยักษ์นี้นะครับจะเริ่มมีการต่อสู้ระหว่างตัวละครขนาดยักษ์ของทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย Cameraman แล้วก็ฝ่าย Skibidi Toilet ตัวละครขนาดยักษ์นะครับจะปรากฏตัว จริง ๆ แล้วไอ้ตัวละครขนาดยักษ์เนี่ยเคยปรากฏตัวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับฝ่าย Skibidi Toilet นั้นจะเกิดขึ้นที่ episode ที่ 11 ที่ Triple Giant Skibidi Toilet นั้นปรากฏตัวออกมา episode ที่ 12 ที่ G-Man Skibidi Toilet นั้นได้ปรากฏตัว และ episode ที่ 14 ที่ Giant Rocket Skibidi Toilet ปรากฏตัว และตัวละครขนาดยักษ์หรือว่าไททันในฝ่าย Cameraman เนี่ยก็เคยปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นแล้วใน episode ที่ 18 และการต่อสู้ของตัวละครขนาดยักษ์เนี่ยก็เริ่มจริงจังขึ้นเมื่อ episode ที่ 20 นะครับ ตัวละครอย่างไททัน Cameraman ก็ได้ต่อสู้กับ G-Man Skibidi Toilet และ Giant Rocket Skibidi Toilet กลางเมืองกันเลยทีเดียว ยุคที่ 5 ยุค Speaker Man เป็นยุคที่ฝ่าย Speaker Man เนี่ยโดดเด่นมากที่สุดเลยนะครับ หลังจากการต่อสู้ของตัวละครขนาดยักษ์เนี่ยดำเนินมาเรื่อยๆ ก็ได้มีการเปิดตัวตัวละครใหม่เกิดขึ้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เพียงตัวละครใหม่เพียงอย่างเดียว แต่พวกเขานั้นก็คือทหารฝ่ายใหม่ นั่นก็คือกองกำลังฝ่าย Speaker Man ซึ่งใน episode ที่ 24 นะครับก็ยังไม่ได้แสดงความสามารถอะไรออกมาให้เราเห็นเลย เรารู้แค่ว่าเขาเนี่ยเต้นได้ อารมณ์ดี แล้วก็มีกองทัพเป็นของตัวเอง มีทหารหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารขนาด normal large cargo แล้วก็ยานพาหนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบิน หรือว่ารถ จนมาใน episode ที่ 25 นะครับ ก็จะมีการแสดงความสามารถแรกของพวกเขาออกมา นั่นก็คือการใช้พลังคลื่นเสียง จนเป็นที่ยืนยันแล้วนะครับว่าตัวละครฝ่าย Speaker Man นั้นสามารถโจมตีด้วยพลังคลื่นเสียงได้ และใน episode ที่ 26 นะครับฝ่าย Speaker Man นั้นก็ได้มีการเปิดตัวไททันออกมาเช่นเดียวกัน ในขณะนี้นะครับต้องบอกเลยว่ายุคของการต่อสู้ของยักษ์เนี่ยก็ยังดำเนินควบคู่กันไปด้วย ในช่วง episode ที่ 27 ถึง 28 นะครับจริง ๆ แล้วเนี่ยก็จะถือว่าเป็นยุคของการกวาดล้างพวก Skibidi Toilet ของตัวละครฝ่าย Cameraman แล้วก็ Speaker Man ด้วย แต่เพราะว่าเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันยังต่อเนื่องมาจากการเปิดตัวของฝ่าย Speaker Man ดังนั้นยุคหรือว่าช่วงของการกวาดล้างนะครับผมจะขอนับรวมให้ไปอยู่ในยุคของฝ่าย Speaker Man ยุคที่ 6 เทคโนโลยี skibiditoilet และปรสิตยึดร่าง มีจุดเริ่มต้นที่ episode ที่ 30 นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเทคโนโลยีของ skibidi toilet นะครับจะได้ปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นตั้งแต่ episode ที่ 29 แล้ว นั่นก็คือ episode ที่กริด skibiditoilet นั้นได้ปรากฏตัวออกมา และจัดการกับพวก Cameraman และ Speakerman ซึ่งมันเนี่ยก็คือผลงานทางเทคโนโลยีของพวก skibiditoilet นั่นแหละ และสาเหตุที่เราเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่ episode ที่ 30 นะครับก็เพราะว่าเทคโนโลยีที่ส่งผลจริง ๆ กับยุคนี้ ก็คือพวก Parasitic skibiditoilet และเจ้าของผลงานอย่าง Scientist skibiditoilet นั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมาใน episode นี้ Parasitic skibiditoilet เนี่ยถือเป็นเทคโนโลยีที่สร้างความได้เปรียบให้กับฝ่าย skibidi toilet ก็คือพวกมันเนี่ยสามารถเข้าไปยึดร่างของตัวละครฝ่ายต่อต้าน หรือว่าฝ่าย The Alliance ได้ โดยการแทรกซึมเข้าไปที่ต้นคอของพวกเขา และเข้ายึดร่างได้ในที่สุด ในช่วงนี้นะครับเราจะเห็นตัวละครฝ่าย Cameraman แล้วก็ Speakerman เนี่ยสู้กันเองเต็มไปหมดเลย แถมในช่วงนี้นะครับก็ถือเป็นยุคทองครั้งแรกของพวก skibiditoilet เลยก็ว่าได้ เพราะเพียงเทคโนโลยีเดียว สามารถทำให้พวกมันนั้นมีความแข็งแกร่งในสงครามในช่วงนี้เป็นอย่างมาก จนมาใน episode ที่ 32 นะครับที่เทคโนโลยีปรสิตยึดร่างนั้น เข้าควบคุมตัวละครขนาดไททันจากฝ่าย Speakerman ได้สำเร็จ นั่นก็คือ Titan Speakerman ทำให้ Titan Speakerman นั้นเริ่มหันมาโจมตีตัวละครฝ่ายเดียวกัน และในตอนนี้นี่เองครับที่สำหรับผมเนี่ยถือเป็นจุดจบของยุคของฝ่าย Speakerman ยุคที่ 7 ยุค Parasitic Titan Speakerman ซึ่งนั่นก็คือยุคที่มี Titan Speakerman เป็นตัวละครฝ่ายร้าย หรือว่าฝ่ายเดียวกับพวก Skibidi Toilet นั่นเอง ยุคนี้นะครับจะยาวนานมากเลย ซึ่งยาวนานจนเกือบถึงตอนปัจจุบันเลยก็ว่าได้ แต่ในระหว่างนี้นะครับก็ยังมียุคอื่นที่เกิดขึ้นแล้วก็แทรกเข้ามาอีกเรื่อยๆ กลับมาที่ยุคของ Parasitic Titan Speakerman กันก่อน ในยุคนี้เนี่ย Titan Speakerman ที่ย้ายไปอยู่กับฝ่าย Skibidi Toilet นั้นก็เริ่มร่วมมือกับ G-Man Skibidi Toilet ซึ่งใน episode ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีตำแหน่งสูงสุดในฝ่าย Skibidi Toilet แล้ว และแน่นอนครับว่านอกจากตัวละครอย่าง Titan Speakerman แล้วเนี่ยก็ยังมีตัวละครอีกหลายตัวเลยที่ถูกควบคุมโดย Parasitic Skibidi Toilet ทำให้ในตอนนี้นะครับฝ่าย Skibidi Toilet นั้นกำลังได้เปรียบเป็นอย่างมากเลย ในช่วงเริ่มต้นของยุคนี้นะครับทางฝ่าย Cameraman เนี่ยก็ได้พยายามคิดค้นเทคโนโลยีปืนพลาสมาเพื่อที่จะมากำจัดพวก Parasitic Skibidi Toilet และช่วยเหลือทหารฝ่ายเดียวกัน ถึงแม้ว่าอาวุธพลาสมาของฝ่าย Cameraman นั้นจะใช้ได้ผล และช่วยเหลือทหารฝ่ายเดียวกันได้เป็นจำนวนหนึ่งแต่เทคโนโลยีนี้นะครับก็ยังไม่สามารถทำให้ฝ่าย Cameraman นั้นเอาชนะพวก Skibidi Toilet ได้ รวมถึงความสามารถของปืนนี้เนี่ยก็ยังไม่มากพอที่จะช่วยให้ Titan Speakerman นั้นกลับมาเป็นปกติ สถานการณ์เนี่ยยังคงตึงเครียดต่อไปเรื่อยๆนะครับตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet แล้วก็ Cameraman เนี่ยยังคงต่อสู้กันไปผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบจนในที่สุดนะครับก็มีตัวละครใหม่ปรากฏตัวออกมานั่นก็คือ TV Man เขาเนี่ยได้ใช้ลำแสงสีฟ้านะครับเพื่อที่จะสะกดจิตพวก Skibidi Toilet ให้จ้องมองมาที่หน้าจอพวกเขาเปิดโอกาสให้ฝ่าย Cameraman เนี่ยได้เข้าไปกดชักโครกที่ด้านหลังของพวก Skibidi Toilet ได้อย่างง่ายดายด้วยความสามารถนี้นี่เองครับทำให้ฝ่ายต่อต้านหรือว่า The Alliance เนี่ยกลับมาได้เปรียบในสงครามนี้อีกครั้งหนึ่งและเริ่มเข้าสู่ยุคที่ 8 นั่นก็คือยุคของฝ่าย TV Man ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ episode ที่ 39 นะครับ นั่นก็คือ episode ที่ TV Man นั้นปรากฏตัว ในยุคนี้นะครับทุกๆอย่างล้วนเป็นใจด้วยทักษะของ TV Man นั้นทำให้ตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet เนี่ยไม่สามารถทำอะไรฝ่าย Camera Man ได้เลย แถมในช่วงนี้นะครับตัวละครฝ่าย TV Man เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวตัวละครใหม่ฝ่ายตัวเองมากถึง 2 ตัวด้วยกัน นั่นก็คือใน episode ที่ 40 นะครับมีการเปิดตัว Large TV Man แล้วก็ใน episode ที่ 41 ที่ได้มีการเปิดตัว Titan TV Man และด้วยความสามารถสุดโกงนี้นะครับทำให้ผมคิดว่ายุคของ TV Man นั้นถือเป็นยุคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฝ่าย The Alliance เลยก็เป็นได้ โดยภารกิจหลักๆของฝ่าย The Alliance ในตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นการช่วยเหลือ Titan Speaker Man ที่ถูกควบคุม ดังนั้นก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าภารกิจช่วยเหลือ Titan Speaker Man นั้นเริ่มมาตั้งแต่ยุคที่ 7 ซึ่งเป็นยุคเทคโนโลยีของฝ่าย Skibidi Toilet แล้ว เป็นช่วงเดียวกับที่ฝ่าย Camera Man เนี่ยกำลังคิดค้นปืนพลาสมานั่นเอง แต่ที่ผมมาพูดถึงภารกิจในยุคที่ 8 เนี่ยก็เพราะว่าฝ่าย TV Man นั้นนะครับก็เป็นฝ่ายหลักๆที่ร่วมทำภารกิจช่วยเหลือ Titan Speaker Man พอๆกับพวก Camera Man เลยด้วยซ้ำในยุคนี้นะครับจริงๆแล้วฝ่าย Skibidi Toilet เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาอุปกรณ์มาเพื่อป้องกันการโจมตีของฝ่าย TV Man เช่นเดียวกัน ซึ่งอุปกรณ์นั้นนะครับก็คือแว่นกันแสงนั่นเอง แว่นนี้เนี่ยสามารถกรองแสงต่างๆที่มาจากหน้าจอของฝ่าย TV Man ได้ จนมาใน episode ที่ 44 นะครับที่ Titan TV Man นั้นเริ่มตามล่าตัว Titan Speaker Man อย่างจริงจัง ในช่วงนี้นะครับถือเป็นช่วงที่ตัวละครขนาดไททันนั้นต่อสู้กันมากที่สุดเลย ตัวละครอย่าง Titan TV Man ในตอนนี้ถือเป็นพระเอกในช่วง episode นี้เลยนะครับเขานั้นจะต้องสู้กับตัวละครขนาด Giant จำนวนมากในภารกิจช่วยเหลือ Titan Speaker Man ในครั้งนี้ จนกระทั่งใน episode ที่ 47 นะครับ Titan TV Man นั้นพลาดท่าถูกตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet หลายตัว รวมถึง Titan Speaker Man นั้นรุมโจมตี จนใน episode ปัจจุบันนะครับ Titan TV Man นั้นก็ยังไม่ได้ปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นอีกเลย ยุคที่ 9 ยุคสงครามใหญ่ หากสังเกตในช่วงที่ผ่านมานะครับเกือบตลอด 50 EP นั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฉากการเปิดตัวตัวละครใหม่ หรือว่าเนื้อเรื่องที่โฟกัสไปในจุดใดจุดหนึ่ง แต่หลังจาก episode ที่ 47 ที่ Titan TV Man นั้นพลาดท่าโดนโจมตี จนไม่สามารถต่อสู้ได้ทำให้หน้าที่ของเขาในภารกิจช่วยเหลือ Titan Speaker Man นั้นต้องหยุดลง เหลือเพียงฉากต่อสู้ของตัวละครขนาด normal ไปจนถึงตัวละครขนาด large เพียงเท่านั้น เหตุการณ์แบบนี้นะครับดำเนินมาจนถึง episode ที่ 50 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามใหญ่ที่ต่างฝ่ายต่างส่งตัวละครมาต่อสู้เพื่อแย่งชิงความได้เปรียบในสงคราม จุดเริ่มต้นของสงครามใหญ่นี้นะครับก็คือการที่พวก Skibidi Toilet นั้นส่งกองทัพทหารหลากหลายรูปแบบบุกไปยังฐานของฝ่าย Cameraman จนเรียกได้ว่าเกิดความเสียหายครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ โชคยังเข้าข้างฝ่าย Cameraman นะครับที่สุดท้ายแล้วใน episode ที่ 50 เนี่ยตัวละครรุ่นเก่าอย่าง Titan Cameraman ก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับอาวุธและทักษะใหม่ๆทำให้ฐานทัพของฝ่าย Cameraman นะครับยังไม่ถูกทำลาย ในยุคสงครามใหญ่นี้นะครับจะเป็นยุคที่เราเนี่ยจะได้เห็นการต่อสู้ของกองกำลังทหารจากหลายๆฝ่าย การต่อสู้ส่วนใหญ่นะครับจะเกิดขึ้นในเมือง ซึ่งในขณะนี้นะครับยุคของสงครามใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้จบลง เพราะจนถึงปัจจุบันนะครับการต่อสู้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นที่เมืองใหญ่ๆ พร้อมกับกองทัพจากหลายๆฝ่ายเสมอ แต่ควบคู่กับยุคของการทำสงครามใหญ่ในเมืองนั้น เพื่อนๆต้องอย่าลืมนะครับว่าภารกิจช่วยเหลือ Titan Speakerman นั้นก็ยังคงอยู่ ซึ่งนั่นก็หมายถึงยุคของ Parasitic Titan Speakerman นั้นก็ยังคงดำเนินอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ทั้ง 2 ยุคนี้นะครับดำเนินควบคู่กันมาเป็นเวลา 6 episode ด้วยกัน จนเมื่อถึง episode ที่ 57 ซึ่งเป็น episode ที่ยาวมาก จนผู้สร้างนั้นจะต้องแบ่งออกไป 2 part เลยทีเดียว และสาเหตุที่ทำให้ผมต้องพูดถึง episode ที่ 57 นะครับก็เป็นเพราะว่า Titan Cameraman และกองกำลังฝ่าย Cameraman รวมถึงฝ่าย TV Man ก็ได้ร่วมมือกันต่อสู้กับ G-Man Skibidi Toilet และ Titan Speakerman จนในที่สุดนะครับก็สามารถช่วยเหลือ Titan Speakerman จากการถูกควบคุมได้ และถือเป็นการสิ้นสุดยุคของ Parasitic Titan Speakerman ซึ่งยาวนานถึง 27 episode เลยทีเดียว ยุคที่ 10 ยุคลำโพง ถือว่าเป็นยุคหรือว่าช่วงล่าสุดที่ซีรีส์ Skibidi Toilet นั้นมี ซึ่งสำหรับยุคและชื่อยุคนี้นะครับผมก็ตั้งไปก่อน เพราะผมเนี่ยยังไม่สามารถจับประเด็นของช่วงนี้ได้สักเท่าไหร่ หลักๆแล้วนะครับเหตุการณ์ที่ปรากฏขึ้นในยุคนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นเหตุการณ์ของยุคอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน เช่นยุคการต่อสู้ของยักษ์ ยุคเทคโนโลยีที่พวก Skibidi Toilet นั้นไม่เคยหยุดพัฒนา และยุคสงครามใหญ่ที่การต่อสู้ส่วนใหญ่นั้นจะเกิดขึ้นในเมือง แต่สิ่งที่ทำให้ผมนั้นตั้งชื่อยุคนี้ว่ายุคลำโพงนะครับ นอกจากพวก Speakerman ที่กลับมาสู่สงครามแล้ว ยังเป็นเพราะว่าวิทยาการของฝ่าย Speakerman เช่นลำโพงนั้นถูกใช้อย่างแพร่หลายนะครับ ซึ่งนั่นก็รวมถึงตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet ด้วยเช่นเดียวกัน ในยุคลำโพงซึ่งเป็นยุคล่าสุดนั้นนะครับ ขณะนี้ถือเป็นยุคที่มีการทำสงครามด้วยอาวุธและอุปกรณ์ขนาดใหญ่ และดูเดือดที่สุดเท่าที่ซีรีส์นี้เคยมีมา แถมในขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีของฝ่ายใดก็ถูกนำมาใช้รวมกันไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทักษะในการวาร์ปของฝ่าย TV Man หรือว่าอาวุธต่างๆที่เคยเป็นของ Titan TV Man ในตอนนี้ฝ่าย Skibidi Toilet ก็ได้นำมาใช้เป็นที่เรียบร้อย แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือ 10 ยุคในซีรีส์ Skibidi Toilet อัปเดตจนถึง episode ที่ 63 สำหรับเพื่อนๆนั้นมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง ชอบยุคไหนที่สุด หรือคิดว่าควรจะมียุคไหนถูกเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ก่อนจากกันไปถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง boschoo เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ และต้องขอบคุณ Arena Breakout อีกหนึ่งครั้งนะครับที่สนับสนุนวิดีโอของเราสำหรับคลิปนี้นะครับ 10 ยุคในสงคราม Skibidi Toilet และผม boschoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ